大家好
大家好พวกเรา UnniUnnun ข่าววันนี้ก็จะ
UnniUnnun
proud to present มาก
อื
<laughs> เพราะว่าเป็นน้องๆที่เพิ่งเดย์มาจากฝั่ง
ม
Youth with You 3 นะคะ เป็นวงที่ชื่อว่า IXFORM ก็นั่นแหละเป็น รายการ Survival ที่หา บอยแบนด์เป็น ที่ลิซ่าไปเป็น mentor ด้วย ไปดูกันก่อน
ชื่อเพลง
อ๋อ ลืม
<laughs> ชื่อเพลง
<laughs> So hot yeah
คนละ So Hot
ใช่คนละ So hot ไป
X from here now.
IXFORM here now.
气温升高的夏日，告别疲惫，
โอ้
一瞬间心率超快，像在云端上飞。
唤醒躁动的 DNA，热情高涨到天黑，沸腾气氛尖叫要用到分贝。
เสี่ยวเหรียญ โอ้จิว
一般 Go say hi，放肆出逃，城市之外。心调整配合鼓点，在疯狂加快，阳光下把唤醒拆散。
โอ้ เสี่ยวชิว
躺在那无边大巴掌，晴空掉忽然这方式选
派对邀请函，要寄给狂热派，别落单。
คือไม่สามารถมองหน้าชัดๆได้เลย
แต่ต้องเข้าใจในฝั่งนี้เวลาทำ MV
热浪没有手机
โอ้
来一起跳个舞。
อ๋อ
别再浪费时间，失去无法追回。加入派对，把烦恼统统摧毁。
โอ้ยชิงชิง
热浪气息，这感觉近乎完美，轻轻下在隔空舞动，旋转落水。阿姨跟着的点头And then I see you，这旋律躁动整个宇宙。
นี่ฮะ จิว
夏日派对邀请函，要寄给狂热派，
โอ้คุณหลัวอีโจ
别落单。跟着音乐的节拍，只要找到灵感。
热浪没有手机付。热浪没有手机付。Hands up, hands up，轻轻点燃内心小宇宙。
来一起跳个舞。 Hey, I feel good.
Come on, come on。
来跳个舞。
Let's do it。
在世界中心跳个舞。狂浪潮，谁是澎湃？冒险的梦也是能加载。向着月光，哦，星海，邀你一起来跳。
我以夏天的腰，心脏热烈灼烧。
I'm the crazy one。
ทำไมรู้สึกว่าทรงผมมันมีความญี่
热
มากเลยอ่ะ
นี่ขนาดเห็นไม่ชัด
热浪没有休止符。 Hands up, 轻轻点燃，内心小宇宙，来一起跳个舞。
热浪潮里跳个舞。
โอ้
Yeah, in the hot summer.
จบอย่างรวดเร็ว
มี9 คน
ใช่มี9คนค่ะ ต้องเข้าใจก่อนว่าฝั่งนี้ <laughs> ในการทำ MV อ่ะ
ดูไม่ทัน
จ่ายค่าไฟน้อย
ดูไม่ทันเดี๋ยวกล้องยุกยิกยุกยิก อีทอนที่แบบเออขอเห็นหน้า แบบ เห็นหน้านิดนึง
อืม
ก็ยุกยิกยุกยิก
ใช่ก็คือนั่นแหละรุ่นพี่ก็คือเดอะไนน์ก็คือ ไฟไม่พอ
แล้ว MV ก็แบบว่า ทุนไม่สูงหรือเปล่าหรืออะไร
อีฟไม่รู
ดูแบบไม่ค่อยมีอะไรเลยอะ
้ เออเอ็มไม่ค่อยมีอะไรแบบ
แต่เพลงดีนะ
เปลี่ยนชุด3ชุดขาวดำแดง เออแต่เพลงดี
อืมเพลงดูแบบว่า
นะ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  เพลงติดหูแม่
เพลงดูแบบ อ่ะได้อะ
อืมเพลงได้เลย
เพลงดีมาก
อืมอืมอืม คือเหมือนปล่อยมา2เพลงก็คือเพลง So Hot กับเพลงอีกเพลงหนึ่งชื่อ Best หรือเปล่า BET อันว่า Best อืม ถ้าออกเสียงผิดขอโทษด้วยค่ะ <laughs> มี2เพลงที่ออกมาแต่ว่า
อืม
MV มีเพลงนี้เพลงเดียว So Hot
อืม
นี่คนนี้ชื่อหลัวอี้โจ
อืม
อือหืออันนี้ชื่อถังจิวโจ
อืมเห็น
อืม
เห็นแบบ
ใช่อะหลัวอี้โจคือเป็น center เป็น center วงแล้วก็เป็น main dance แล้วก็ร้องด้วย
อืม
ถังจิวโจเป็น main ร้องร้องและแรปด้วยนิดหน่อย
อันนี้น่ารัก
แล้วก็อันนี้เป็นเสี่ยวเหลียนเหลียนหวยเว่ย main อีเอง
อืม
เป็น vocal แล้วก็ dance ด้วย
อืม
อันนี้เป็นมักเน่ชื่อน้อง กวานโย มาจากไต้หวัน
อืม
ก็อ๋อใช่น้องเป็น vocal แต่ว่าตอนในรายการอะคือน้องได้เต้นเยอะทุกคนก็เลยคิดว่าน้องเป็น main dance แต่น้องก็เป็น main vocal แล้วก็อันนี้เป็นเสี่ยวชื่อเสี่ยวซือ ออกเสียงยากมากอะแม่ตั้งเสี่ยวซือ ก็คือเขาเป็น main rap คือเขาหล่อมากเกือบจะเป็น main
อืมเขาแบบสวยด้วยอะ
ใช่หน้าคือหน้าดีมาก
หน้าสวยหน้าสวย
แล้วก็อันนี้คือน้องยี่ห้าว
รูปนี้คือดีมาก
สวย
ดูแบบว่าดูอินเตอร์อะ
ใช่
น่ารักดี
คือโดนลิซ่าชมด้วยคือเด็กๆทั้ง9คนคือ โดนลิซ่าทั้งดุทั้งชมก็คือแบบผ่านการคัดกรองมาแล้ว แล้วก็อันนี้คือหลิวจินก็คือเป็น
พ่อหนุ่มผมสวย
main dance
เห็นใน MV จะพูดแล้วแบบขนาดกัดผมแล้วผมยังแบบเงาวับมาก
เห็นแต่ ก็คือเขาเคยเป็นไอเนี่ยเขาเลยนะ เต้นกับพี่ลิกิ ที่เป็นแบบคลิปเต้นใน YouTube อ่ะ เขาเคยเต้นกับพี่ลิกิด้วย แล้วก็อันนี้ชื่อต้วนชิงชิง อันนี้ก็คือเป็นเมนรักของลิซ่า ลิซ่าชอบเขามาก
อืม
อันนี้ก็เป็นเมนเต้น แต่เขาก็ร้องได้แล้วก็อันนี้เป็นคนสุดท้ายก็คือชุนนี่หาง ก็คือเป็นทั้งเมนร้องและเมนแรปเหมือนกันเต้นด้วยก็คือ น้องชุนนี่หางอ่ะเป็นเพื่อนลินโมค่ายเดียวกันคือสนิทกันเลยเพื่อนลินโมเลย
อืม
แต่ว่าแบบไปอยู่คนละค่ายตอนเนี้ย ก็คือน่ารักมาก ก็อยากจะฝากน้องๆ IXFORM ใช่ไหมไงใช่ไหม IXFORM ด้วยนะคะ ฝากเอ็นดูน้องเยอะๆก่อนน้องจะฝ่าฟันมาได้เพลงได้อัลบั้มได้กลุ่มมาก็คือ หนักหนาสาหัสเช่นกันก็ฝากด้วยค่ะ So Hot
ใช่ที่พี่รู้จักคนหนึ่งที่เขาเป็นเขาใช่ไหม
ใช่ใช่ที่มีโทนี่
ชื่ออะไรนะเออเออโทนี่
ที่มีโทนี่ประกวดด้วย
อืม
ฝากติดตามด้วยนะคะคือเพลงดีมาก เพลงติดหูนะ
อืม เพลงดีจริง
ก็คือเฮ้ยฝากเอ็นดูน้องๆด้วยนะคะ IXFORM อีกรอบ
ใช่ไหมก่อนอันเนี้ยใช่ไหม
ใช่น้องแนะนำ IXFORM
ใช่ใช่ไหม
Form ใช่สิ IXFORM ค่ะฝากติดตามเพลง
อ๋อ
So Hot และก็เพลง Best Best
เบท
Best ด้วยนะคะของ IXFORM ค่ะก็ฝากช่องเราด้วย UnniUnnun นะคะฝากกดไลค์กดติดตามเราได้นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ
เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะวันนี้พวกเราก็ไปแล้วบ๊ายบาย